จากคลิปที่แก้วเคยทำในคลิปก่อนนะคะ ที่แก้วเคยบอกไปนะคะว่ายาเนี่ยไม่ได้รักษาให้โรคนะคะขาดหายนะคะ แต่วิธีการทำสมาธิการ ควบคุมอารมณ์นะคะ การคิดดีคิดบวก หรือว่าการควบคุมอาหารเนี่ยสามารถรักษาโรคให้หายขาดได้ค่ะ แต่ในคลิปนี้นะคะ แก้วจะมาบอกวิธีการควบคุมอาหารค่ะ ว่าทำอย่างไรเนี่ยถึงจะรักษาโรคได้ และทำไมการควบคุมอาหารเนี่ยถึงสามารถรักษาโรคให้หายขาดได้ค่ะ ถ้าเรามองย้อนไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของ ลัทธินะคะ หรือว่า หลักในการรักษาธรรมนะคะ ที่ หลายๆศาสนาหลายๆลัทธิเนี่ยใช้วิธีการทานเจนะคะ หรือว่าถือศีลอด จริงๆแล้วมันคือหลัก ที่สามารถทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูแล้วก็ รักษาโรคได้ค่ะ แต่ณ เวลาในขณะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยยังเข้าไม่ถึงนะคะ ว่าร่างกายเนี่ยสามารถฟื้นฟูได้ด้วยการควบคุมอาหารนะคะ หลักสายธรรมเนี่ยลัทธิต่างๆนะคะ เหล่าศาสนาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะคะ ไม่ว่าจะสามารถทราบได้ทางสมาธิหรือว่าทางญาณไหนก็ตามนะคะ สามารถอย่างรู้ได้นะคะว่าการถือศีลอด การทานเจ การละเว้นเนื้อสัตว์เนี่ย ทำให้เกิดบุญ และบุญจริงๆที่มีเนี่ยค่ะ มันก็คือการทำให้ร่างกายของเราเนี่ยหายขาดจากโรคได้ค่ะ และทีนี้วิธีการควบคุมนะคะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ มันมีอยู่ ไม่กี่ปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือการควบคุมอาหารให้ทานอาหารได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทานได้นะคะ หรือว่าที่ลัทธิบางศาสนาเนี่ยนะคะ เขารับประทานอาหารหนึ่งมื้อถูกไหมคะ หรือไม่ก็เป็นการ ละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ การทานเจ การทานมังสวิรัติค่ะ แบบนี้คือการที่ทำให้ร่างกายเรานะคะ ได้ฟื้นฟูจากการละเว้นเนื้อสัตว์ การละเว้นเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ จะทำให้ ฟื้นฟูจากความคิดด้วยค่ะ เมื่อเราละเว้นเนื้อสัตว์ ความคิดของเราก็จะรู้สึกได้นะคะ ว่าเราเนี่ยไม่ได้รู้สึกไป ทำร้ายใครนะคะ มันก็จะทำให้ความคิดเราเนี่ยมีพลังงานบวกขึ้นมา และเมื่อไหร่ที่มีพลังงานบวกนะคะ พลังงานบวกนั้นก็จะสามารถไปซ่อมแซมร่างกายต่างๆที่มันสึกหรอได้นะคะ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการถือศีลอดค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะ เมื่อ ไม่ทานอะไรเลยนะคะ ครบ 72 ชั่วโมง หรือว่า 3 วันขึ้นไปนะคะ 3 วันถึง 7 วัน หรือถึง 10 วันนะคะ ถ้าเกิดว่าทำได้เนี่ย ร่างกายจะเกิดการฟื้นฟูอย่างหนักค่ะ มันจะทำให้เซลล์ตัวที่อ่อนแอนะคะ ถูกเซลล์ที่แข็งแรงเนี่ยกินเข้าไปค่ะ นั่นก็คือร่างกายเมื่อไม่ได้รับประทานอาหารเข้าไปเลยเนี่ย ร่างกายเขาจะฟื้นฟูกันเอง แล้วก็สามารถทำลายกันเองได้ค่ะ มันก็จะทำให้ โรคต่างๆของเราเนี่ยหายไปได้ค่ะ นี่คือวิธีต่างๆที่เราสามารถนำไปเชื่อมโยงกับหลักสายธรรมหรือหลักศาสนาและมันจะทำให้ท่านนะคะ หายขาดจากโรคที่เป็นอยู่ หรือไม่ก็หลายๆ ครั้งท่านไม่ต้องไปตรวจโรคนะคะ แต่ท่านจะไม่มีอาการป่วยจะอยู่ได้แบบสบายใจสบายดีร่างกายสบายค่ะ